สวัสดีค่ะคุณธรรมคุณครู อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เนื่องจากวันนี้เรามีนัดการสอบเก็บคะแนนใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวครูจะให้พวกเราลงมือทำเลยนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าทุกคนห้ามทุจริตในการสอบนะคะ ใครที่ทุจริตนะคะ แอบลอกเพื่อนนะคะ ครูจะให้ศูนย์นะคะ คะแนนเนาะไม่มีข้อแม้อ่ะเริ่มลงมือทำได้ค่ะ ค่ะ
คือหนูอะค่ะเห็นธนสรตอนที่ว่าเราสอบเก็บคะแนนกันเขาหันไปลอกชีวัตอะค่ะแล้วก็หันซ้ายหันขวาเหมือนจะลอกคนอื่นด้วยค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวครูจัดการเองขอบคุณมากค่ะลูก
อ๋อค่ะ
ค่ะ ธนสรมาพบครูหน่อยลูก โอเคค่ะจ้า
ครูครับครูเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เธอมีอะไรจะสารภาพครูไหม
ไม่มีครับ
อ่ะไม่เป็นไรนะคะแต่ ครูรู้ครูเห็นนะคะว่าหนูอะไร เนาะแต่ครั้งนี้ถือว่าครูจะให้โอกาส นะคะแต่ว่าข้อสอบหนูครูจะให้ตกไว้ก่อน นะคะและหวังว่าครั้งหน้าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เนาะ โอเคค่ะเชิญค่ะ
ฉันผ่านว่ะ
ดูสิใครไม่ผ่านไอคนขี้โกงนี่เอง
เฮ้ยว่าเพื่อนอะไรไงวะ
ก็แกมันขี้โกงใช่เหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยวิกูมานะ เฮ้ย
ผมก็ไม่ผ่าน
มึงไม่ผ่านได้ไงวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไม่ช่วยแก้หรอกอ๋อช่วยช่วย ไปได้ปะไงก็ผ่านแล้ว
เออชมพู่ งานละครห้องเราอะช่วยคิดหน่อยดีว่าเราจะเอาแบบไหนระหว่างแบบละครเวทีแบบไทยๆกับแบบพวกซีรีส์เกาหลีอะ
แต่ว่าแบบไทยก็ดีนะจะได้รักษาวัฒนธรรมไทย
แต่ว่าซีรีส์เกาหลีก็ฟินนะ
แต่แบบไทยดีกว่าไหมอ่ะ
ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะคิดเรื่องให้นะแต่ว่าเราว่าจะต้องใช้แบบเพื่อนผู้ชายมาช่วยเราแสดงอะ
เพื่อนผู้ชายก็ช่วยเราอยู่นะแต่มีคนหนึ่งอะที่โกงข้อสอบรอบที่แล้วอะชื่ออะไรนะ
ชื่อบิ๊กปะ
ใช่นั่นแหละเราเห็นไม่ทำอะไรเลยอะเอาแต่เล่นเกม
เยี่ยม เร็วชอบเนี่ย
เดี๋ยวเราจัดการให้
โอเค
จิ๊บจิ๊บนี่แล้วเรื่องงานแสดงละครนี่มีอะไรให้เราช่วยอีกไหม
มาเฟียไม่ต้องทำหรอก มาเฟียทำเยอะแล้ว ให้บิ๊กทำมาเหอะเราจะได้เล่นเกม
โอเค
บิ๊กตีป้อมเหรอ
ไม่มา
เล่นเนี่ย
เอาเลย ทันกันเลย อุ้ย อุ้ยดี
ไปดูหนังเฮ้ยไอ้บิ๊กป้อมจะแตกแล้วไปช่วยเพื่อนดิ
เสียงดังทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำงานอยู่อ่ะ
ก็จะเล่นอยู่อ่ะ
ก็เบาๆดิ
ทำแบบนี่ยุ่งอะไรอ่ะ
แล้วเพื่อนอยู่ปะ
ขอโทษด้วยล่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวไปใส่ให้ เฮ้ยเปียทำอะไรวะ
สรุป
ไม่ต้องทำ
เล่นเกมเพื่อน
ไม่เอาเพื่อนเอาครับเดี๋ยว
เล่นเปล่า ขาดคน
ครับเปียเล่นเกมเถอะ
ขาดคนอยู่
แล้วเพื่อนไม่ทำ
ขาดอีกสองคนนะ ไม่ทำไม่ทำนี่เด็กดี
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไม่ทัน
เฮ้ยพูดไม่ฟังเลยเหรอ
เฮ้ยเกม
ใจเย็นดิแล้วเพื่อนไม่ทำล่ะเพื่อนเล่นแต่เกมอ่ะ
นี่ดูโอมสุดก็
ดูหนังกูว่ะ
ไม่เอาเพื่อน
เฮ้ย หนังเนี่ย
โอมนั่งอะไรมึง
ป๊อปเบาๆหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ยุ่งเลย แล้วตัวเองอะไม่เรียนนะได้จะโทรศัพท์
เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย
สมาธิกูไปหมดแล้ว
เฮ้ยก็เล่นเกมอยู่ไม่ได้กด
สวัสดีครับคุณทำคุณครู
ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะเนื่องจากวันนี้เป็นวันสอบนะคะ หวังว่ารอบนี้นะคะจะไม่มีการทุจริตแล้วนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำข้อสอบได้ค่ะ
เฮ้ยเฟส
เฮ้ย
เราสอน
ผ่านแล้วเว้ย เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
ผ่านได้ แล้วกูอะ
ดีใจกันนี้
เฮ้ย
อันนี้
ว่า
ธรรมดา